มาเจออีกแล้วค่ะทุกคน ไปเก็บกันเลยนะคะ แหวกก่อน กำลังน่ากินมากเลยทุกคน อื้อหือ ดูเสียง นี่ค่ะทุกคนค่ะ ดูค่ะ ดอกงามงามนะคะ ตัดขาทิ้งไว้เลยค่ะ ตัดขาทิ้งไว้ งามมากค่ะ ยุงก็กัด เดี๋ยวมาดูดอกนี้กันนะคะ อยู่ติดกันเลย นี่ค่ะทุกคน ดู ผึ้งขาลายนะคะ นี่ดอกเล็กๆอย่างนี้นะ อร่อย อื้อหือ สวยงาม ดูค่ะ เราเก็บเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมค่ะ ปิดไว้ ปิดไว้นะคะ เดี๋ยวไปหากันต่อค่ะ ทุกคน โมเจอเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้อะค่ะ อันนี้เรียกว่าเห็ดอะไร เพื่อนๆรู้จักไหม โมไม่กล้าเอามือจับเนาะ นี่ ใช่เห็ดอันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะ จะหัดเห็ดชนิดนี้ชื่ออะไรเนาะ ถ้าเพื่อนรู้จักบอกโมด้วยเนาะว่ากินได้หรือเปล่านะคะ มันแก่แล้วทุกคน โมไม่อยากเก็บเลยอะ เนี่ย มาช้าไปหน่อยเนาะ ตอนแรกมองไม่เห็นน่ะ แต่ว่าโมมันเห็นตรงโน้นนะคะ ทุกคน มันเห็นตรงนี้ ดู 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 ทุกคนดู นี่ อันนี้กินได้อะ โอ๊ย ดอกใหญ่มากเลย ยุงกัดโม นี่นะคะ เราเก็บกันนะคะทุกคนค่ะ โคนมันใหญ่มาก ทุกคน เอาไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปเอามีดมา นี่ ใหญ่มาก ตัดแล้วกันนะ เอาไม่ได้อะ นี่ ทุกคนดู งามนะคะ สุดยอดเลย ไปเก็บกันต่อค่ะ เพื่อนๆดูเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ มาขึ้นแบบนี้ดู อันนั้นอีก อันนั้นอีก มาดูกัน นี่เต็มเลยอ่ะ แต่คือโมไม่รู้จักว่าเห็ดอะไร นี่ค่ะ มันขึ้นแบบเนี้ย คน นี่ ข้างหลังมันเป็นแบบเนี้ย เห็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ กินได้เปล่าไม่รู้ แต่ขึ้นเยอะเหมือนกันนะ อันเนี้ยดอกเนี้ยถ้ากินได้ก็กำลังน่ากินเนาะ ไม่รู้ว่าเห็ดชื่ออะไร บรรยากาศป่าเห็ดนะ เดี๋ยวเราเดินไปสักนิดนึง เหมือนโมจะเจอแล้วนะคะทุกคนคะ โมจะเจอแล้ว อย่าเสียงดังนะคะ อย่าเสียงดัง <laughs> เห็นหรือยังทุกคน สีส้มนะคะ เด่นมากเลยอะทุกคนคะ เดี๋ยว เจออีกแล้ว อันนี้กินได้นะคะ กินได้ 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 ดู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  นี่มันมีสองดอกติดกันไหม ดอกเดียว ว้าว กินได้ค่ะ นี่เก็บไปนะคะ เดี๋ยว เดินข้างในเนาะ เดี๋ยวเราจะปิดไว้นะทุกคน ปิดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูใหม่นะคะวันหลัง นี่ค่ะ เก็บเลยค่ะ ทุกคนค่ะ หมานๆ ก่อนกลับบ้านอีกแล้ว ดู กำลังจะเดินกลับบ้านนะคะ เจออีกแล้วทุกคน <laughs> สวยงามอีกแล้วนะคะ ผลงานนะคะ ดอกสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปเก็บกันนะคะ ไปเก็บกันค่ะ ดูทุกคน ขึ้นอย่างสวยนะคะ อย่างงามเลยนะคะ ดู หันมาเห็นพอดีเลยอะทุกคน เดี๋ยวแหวกหญ้าแป๊บนึงนะ ยาวอะ ขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นมาแล้ว อันนี้จะทำการตัดขาเลย รู้สึกว่าขาจะโดนทากหรืออะไรเจาะด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเราตัดขาได้เลย แล้วก็ปิดไว้ นี่นะคะ ดู มันโดนอะไรเจาะดูเพื่อนๆ แต่ก็คือ ตัวเจ้าอันนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะทุกคนดู สวยงามอีกแล้วนะคะ ดอกก็คือยังกินได้นะ ดอกนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะ ผลงานวันนี้ก็ได้ประมาณนี้นะทุกคน ก็พอได้อยู่นะคะ พอได้อยู่ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปของแม่โมอีกแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณสำหรับทุกๆ ยอดวิว ทุกๆ การติดตามนะคะ ของโมนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ